Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งของ Toyota ในตลาด SUV ขนาดกระทัดรัดโดยมอบความสมดุลระหว่างความน่าเชื่อถือ ความใช้งานได้จริง และความสบายที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่หลากหลายกลุ่ม มันเป็นการเชื่อมช่องว่างระหว่างรุ่นที่เล็กกว่าอย่าง ซี เอช อาร์ และรุ่นที่ใหญ่กว่าอย่าง อาร์ เอ วี สี่ ทำให้เป็นตัวเลือกที่หลากหลายสำหรับผู้ที่มองหา crossover ขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานประสิทธิภาพ และสมรรถนะได้อย่างลงตัว Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาพื้นฐานที่แข็งแกร่งของรุ่นก่อนหน้าไว้ พร้อมทั้งปรับปรุงดีไซน์สมรรถนะและเพิ่มเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยใหม่ๆ เพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า มีความทันสมัยสะอาดตาและแฝงความแข็งแกร่งอย่างลงตัว มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูหรูหราขึ้น ไฟหน้าเลดทรงเรียวให้ลุคที่มั่นใจเส้นสายด้านข้างที่โค้งมนซุ้มล้อที่โดดเด่นและดีไซน์ท้ายที่แข็งแรงช่วยเสริมความเป็น SUV มากขึ้นตัวรถมีความสูงจากพื้นมากกว่า Corolla ซีดานเล็กน้อยให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมแต่ยังคงขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการขับในเมือง ล้ออัลลอยมีขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยพร้อมสีตัวถังใหม่หลายเฉดให้เลือกในปี สองพันยี่สิบห้า ช่วยเพิ่มความสดใหม่และความเป็นเอกลักษณ์ ภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า มีพื้นที่กว้างขวางและออกแบบอย่างใส่ใจ รายละเอียดการตกแต่งได้รับแรงบันดาลใจจาก Corolla ซีดานโดยเน้นความเรียบง่ายใช้งานสะดวกและวัสดุคุณภาพสูงตำแหน่งที่นั่งสูงช่วยให้มองเห็นรอบคันได้ดี เบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ พื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวาง เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือทริปสุดสัปดาห์ นอกจากนี้ Toyota ยังปรับปรุงระบบกันเสียงให้ห้องโดยสารเงียบขึ้น และใช้วัสดุนุ่มในจุดสัมผัสต่างๆ เพื่อเพิ่มความพรีเมียม ในด้านเทคโนโลยี Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดของ Toyota หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายกับ Apple CarPlay และ Android Auto รุ่นท็อปมาพร้อมหน้าจอขนาด สิบจุดห้า นิ้วระบบเสียง เจ บี แอล ระดับพรีเมียม และระบบนำทางในตัวแผงหน้าปัดดิจิทัลเป็นมาตรฐานในหลายรุ่นย่อย ช่วยให้ผู้ขับปรับข้อมูลการแสดงผลได้ตามต้องการ ฟีเจอร์เสริมอื่น ๆ ได้แก่แท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หอลายจุด และระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองแม่นยำยิ่งขึ้น Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกเครื่องยนต์ สอง แบบรุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที มอบการขับที่ราบรื่นและประหยัดน้ำมัน เหมาะกับการใช้งานประจำวันสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดมากขึ้น รุ่นไฮบริดยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจโดยใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับระบบไฮบริดของ Toyota ให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้ามาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบไฟฟ้า เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและการควบคุมในสภาพเส้นทางต่างๆ รุ่นไฮบริดยังโดดเด่นด้วยอัตราสิ้นเปลืองที่ยอดเยี่ยมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ ไมล์ต่อแกลลอน ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเมตร ลิตร ทำให้เป็นหนึ่งใน SUV ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในกลุ่ม ประสบการณ์การขับขี่ของ Corolla Cross มีความนุ่มนวลและมั่นคงช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้สมดุลระหว่างความสบายและการควบคุมที่มั่นใจ เหมาะทั้งสำหรับถนนในเมืองและการเดินทางไกล พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาแต่ตอบสนองแม่นยำ ระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงช่วยลดอาการโคลงขณะเข้าโค้ง รุ่นไฮบริดให้การตอบสนองที่ดียิ่งขึ้นด้วยแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้เร่งได้เรียบและทันใจโดยรวมแล้ว Corolla Cross ให้การขับขี่ที่นิ่งเงียบและมั่นใจตามสไตล์ของ Toyota ความปลอดภัยยังคงเป็นหัวใจหลักของ Toyota โดย Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ เป็นมาตรฐานซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ฟีเจอร์เสริมในรุ่นสูงๆยังมีระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดหลัง และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาชุดความปลอดภัยเหล่านี้ทำให้ Corolla Cross เป็นหนึ่งใน SUV ขนาดกระทัดรัดที่ปลอดภัยที่สุดเหมาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวและผู้ใช้ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ด้านความประหยัดน้ำมันและค่าดูแลรักษา Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงโดดเด่น Toyota มีชื่อเสียงด้านความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำ รุ่นเบนซินหรือไฮบริดต่างก็ให้ความคุ้มค่าทั้งในแง่ประสิทธิภาพและความทนทานในระยะยาว โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและขับขี่สบายโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ โดยสรุปแล้ว Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า คือ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ครบเครื่องผสมผสานจุดแข็งของ Toyota เข้ากับดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำหน้าระบบความปลอดภัยขั้นสูงและตัวเลือกเครื่องยนต์ทั้งเบนซินและไฮบริด มันตอบโจทย์ทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มองหารถ SUV คันแรก และครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถที่เชื่อถือได้และประหยัดน้ำมัน การปรับปรุงในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ Corolla Cross มีความน่าดึงดูดยิ่งขึ้น และยังคงเป็นตัวเลือกที่มั่นคงในตลาด crossover ที่มีการแข่งขันสูง หากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกระทัดรัดที่ให้ทั้งความทนทาน ดีไซน์สวยและเทคโนโลยีทันสมัย Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ควรพิจารณาอย่างยิ่งสำหรับรีวิวเพิ่มเติมการเปรียบเทียบและเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ล่าสุด อย่าลืมติดตามช่อง JDM AUTOS เพื่อรับข้อมูลข่าวสารและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยให้คุณเลือกซื้อรถคันต่อไปได้อย่างมั่นใจ